สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวภูไทสิมาอ้อมหนูนะครับมื้อนี้นะ มองนี้ยังบ่ได้อยู่ครับอ้าวอันนี้มากับพานอ้วนครับพานอ้วนหวัดดีนะพานอ้วน
สวัสดีครับ
พานอ้วนเด้อครับนี่พานเต๋อครับนี่
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
พากันมาอ้อมเอาครับมื้อนี้นะ มันสิเมิดยามอ้อยหนูแล้วนี่พานเบียร์ครับนี่ครับเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะมาลุ้นกันครับมื้อแลง ถ้าลุ้นยามมื้อแลงเด้อครับ
สูตรใหม่มื้อนี้
ผมจะพา ย่างรอบๆมองออมครับ มองออมหนูครับ มันหลักครับ มันจะเป็นไฮหน้าแบบนี้ครับมันจะบ่ค่อยกินข้าวครับ เฮาอ้อยไว้มันจะบ่ค่อยกินก็เลย เอาวิธีเด็ดขาดเลยครับ ออมเลยครับ ออมเลย ผมจะพาย่างรอบๆครับ กับผ่านโอนครับอยู่กับผ่านโอน ผ่านเบกับ ผ่านเตอนะ เอาห้ำไปทิ่มไว้ที่โซนทางนั้นครับ ไว้เยื่องย่ำแมลงครับ หรือผ่านโอนครับ แปลงมองได้โฮกเฮาก็ตัดอ้อครับ ให้กลางคืนให้เยื่องเห็นนะครับไม่ให้มันหนาโพด หูแป๋วมันครับเนี่ย นี่ก็คุยมัน คุยเป็นแบบนี้ครับ พอ แปดละ เอาละ หางอมเพิ่งครับ เอาทาลุ้นยำแมลงครับ เดี๋ยวสิรีวิวอีกทีนึงครับ ว่ามันนี่สิหมานบ่ หมายกับประมาณนี้ครับ หมายออมหนู สถานที่นะครับ มองพักมองเศร้าแมลงนี่ครับ กลางเต็นท์
ยันฝนตกเนาะ
ยานฝนตกค่ำ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ฝนเป็นจะตกแท้มันนี่
มึงยังบ่ลืมบ่ตึงมัดเต็ม มัดสองปอด
ผ่านเตอจนได้แก้ซื้อ มันได้มาบ่ครบที่นะครับมันนี่
นี่
อ้าวเรียบร้อยครับกางเต็นท์เรียบร้อยแล้วครับ มองพักมองเศร้ามื้อนี้มาสี่กษัตริย์ครับมันนี่ บ่ครบทีมงานพ่อปันไดครับ เอาถ้าลุ้นยำแรงครับ มีทั้งกองเข้าครับกองเข้าอยู่ดอนนี้ครับ
ซื้อของใหม่เลยครับ
กองเข้ายิ่งเหนืออยู่ดอนนี้ครับ แต่ว่าอยู่พุ้นก็คือ เอาสแลนดำมาล้อมไว้ครับ ครับ ถ้า เบิ่งยามแรงครับ วิว อาวุธจัดหนักครับ แฟดสยามครับเนี่ย ตัวข้างบนนั้นมันจะเป็นไม้สักครับ ตัวข้างหลังนี่จะเป็นโมเมนต์ประดู่ด้วยครับนี่ ไม้สะเดาครับ ไม้สะเดาได้เฮากินดอกมันกระป่นกับก้อยนะครับ งามลายงามเหมือนกันได้ครับไม้สะเดาก็ได้ แต่ว่าตัวข้างบนนั้นเป็นไม้สักครับ ใส่ปีกก็บ่ใส่ปีกครับ อันนี้เป็นปีกโรลเลอร์30 เซนครับ อันนี้ของผ่านกังครับมันนี้บริมายึดปืนมันมาเลยมันนี่ ตัวไม้สะเดาแดงๆข้างหลังนั่นเป็นของผ่านโอนครับ ยังพอทันได้จัดจากตัวอยู่ได้หนูนี่
สนใจทักมาได้
สนใจทักได้เด้อครับเด้อ
ใส่คอมเมนต์
กินข้าวครับ
มามามา จะโดย
กิน
สวัสดีครับกินข้าวนะครับ
ครับ กินข้าวแล้วจะพากันไป
ครับ
เยื่องเบื้องครับ
ข้างจะไฟหนึ่งข้าง
เฮ้ยไก่ก็แล้วไปลองเอาไทยฮะ
ผ่านเจอกินโพโพครับโหคำบักง่าย ผ่านโอน
ครับ
กินข้าวแซ่บเนาะ
<laughs> ถ้าแค่ผ่านเบ
มาเลยครับเด้อ
มีป่นเคสครับ ป่นเคสนั้นต้มชีนบ่นะ
ต้มเสียด
แมน
อันนี้ก้อยยัง
ก้อยหมู
ก้อยหมู ครับ กินข้าวกันเด้อแซ่บๆครับ
ของหวานกับหมกโม่ของหวาน
ของหวานกับมะม่วงครับ แซ่บๆ
รอบดึกมาม่าเลยรอบดึก
ครับมาฮอดมอง อ้อมสแลนดำไว้แล้วครับ มาลุ้นกันครับว่าจะได้พออยู่ครับ นี่ก็อาวุธจัดหนักครับ ถ้าพอก็จักสิยิงได้บ่ได้ครับ มือหนึ่งจับปืนมือหนึ่งจับกล้องครับ ไปมาลุ้นกันครับ ถ้าพอก็จะยิงแล้วเด้อครับ แต่ตอนยิงสิบ่ถ่ายเด้อครับ ครับ หนูอ้อมสแลนดำนะยังบ่พอเด้อครับ พอตัวน้อยๆครับ ยังบ่เห็นเลยครับหนู มันออกวิทย์หรือบ่เนี่ย มาลุ้นหนูกองห้ำดีกว่าครับ อันนี้โดนๆยังมาจอบเอา ผ่านโอนเพิ่นจัดแล้วครับมันเนี่ย เป็นหนูท้องขาวครับ 2-4 ตัวครับ เอาลุ้นรอบดึกอีกครับ ถ้าบ่พอก็จะเป็นเม่อแล้วบัดนี้ <laughs> หนูดำยังบ่พอจักตัวอยู่ครับแต่ค่าฝนตกนี่หายากเลยครับหนู อ่านมานี่ก็คือสิได้ซ้ำนี่แหละครับ ฝนตกหรือเป็นไปลายใหม่เลยครับบัดนี้ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อครับบ่หมานมานี่ครับ สวัสดีครับ